สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่สวยๆ มาอัปเดตให้ดูกันอีกแล้วนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo คันนี้เลยนะคะ เป็น 2.4 ตัว E Plus โฉมปี 2019 เกียร์แมนนวลนะคะ 4 ประตูตัว Prerunner นะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆ คันนี้นะคะพิเศษเลยมาพร้อมชุดแต่ง TRD แท้จากโรงงานเลยนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้วิ่งไปเพียง 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วที่สำคัญรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ได้ปกติเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 660,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกันนะคะ คันนี้จะได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะตกแต่งด้วยชุดแต่งของ TRD นะคะ มีโลโก้ของ Revo สีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย สำหรับคันนี้นะคะจะได้ซุ้มล้อมาครบนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแม็กที่เป็นแม็กของ TRD นะคะ ขอบ 17 แล้วก็ยางจะเป็นปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลย จะเป็นสเปคเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อย พร้อมคิ้วกันสาดเลย สำหรับด้านในรถนะคะ คันนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะ สภาพเดิมๆสวยกริบรถไม่มีช้ำนะคะ แล้วก็ได้เบาะผ้าจากโรงงานเลยนะคะ เบาะเดิมไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจัดการทำความสะอาดให้นะคะ พอรถเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ได้เกียร์แมนนวลนะคะสำหรับคันนี้ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ไม่มีสึกหรอ ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆได้เลยที่พวงมาลัยนะคะ สั่งการด้วยเสียงได้ รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้นะคะ เปิดเลขไมล์ให้ดูกันเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะคะ เกียร์แมนนวล แล้วก็แอร์อนาล็อกนะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานเลยนะคะ รถสวยออปชั่นครบนะคะ หัวน็อตข้างประตูนะคะ ไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนไขนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กว้างนั่งสบายแน่นอนนะคะ รถสวยไม่มีช้ำนะคะ ขนาดรถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาดูรถได้เลย แล้วก็มาทดลองขับได้นะคะ ใครกลัวไม่ทัน โอนจองล็อกรถมาก่อนได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ โลโก้รถทุกอย่างมาครบนะคะ เป็นตัว e-Plus นะคะ โลโก้ Hilux Revo อยู่ครบหมดนะคะ ใครที่หาสีขาวอยู่นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าสีขาวนานๆจะเข้ามาทีนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนการันตีเลยนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ บาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานอยู่ครบ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ เพจรถอยู่ครบ สติกเกอร์มอก.โรงงานอยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนอยู่ครบหมดนะคะ รถสวยมากๆนะคะ คันนี้น็อตไม่มีขยับสักตัวนะคะ มีระบบ ABS มาครบ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนไขเลยนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ อยู่ครบหมดแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ สวยมาก ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว E Plus นะคะ โฉมปี 2019 เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาเพียงแค่ 660,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไง สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ อยากให้ทำรีวิวตรงไหนเพิ่มเติม ให้ถ่ายรูปตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆสวยๆนะคะ มาอัปเดตลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ ขอบคุณค่ะ